สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะดิฉันจะมารีวิว นี่เลยค่ะ คือสั่งมาจากออนไลน์นะคะ เป็น เกี่ยวกับ กระชับใบหน้านะคะ เพื่อไม่ให้ใบหน้าเกิดการหย่อนคล้อยก่อนวัยนะคะ หรือไม่ให้เหี่ยวย่นอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเขียนไว้อย่างนั้นนะคะ อันนี้ ก็จะเป็นอันนี้ยังไม่เห็นนะคะ ยังไม่เห็นอของที่อยู่ข้างใน แต่คือเห็นอยู่ในคลิปที่เขาสาธิตให้ดูแล้วค่ะ มาดูค่ะว่าจะตรงปกไหม อันนี้เขาบอกว่า ใช้ได้ตั้งแต่อายุ 24 ถึงอายุ 60 ค่ะ ซึ่งดิฉันคิดว่าก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าเราเพิ่งจะแหย่ขาเข้าไปใน 60 นิดเดียว <laughs> เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าหน้าตาจะตรงปกไหม จะตรงปกหรือเปล่า โอ้โห เดี๋ยวแกะไอ้นี่เลยแล้วกัน เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่า มันจะใช้ได้จริงเหมือนที่เขา สาธิตให้เราชมหรือเปล่า เดี๋ยวเอากรรไกรตัดก่อนนะคะ มันจะเป็นยังไง หน้าตาจะเป็นยังไง จะเหมือนที่เขาทำให้เราดูหรือเปล่า นี่เลย ที่ เขาเรียกอะไรนะ กระชับยกกระชับใบหน้า ไม่ให้ใบหน้าหย่อนคล้อยก็คือ เวลาเราอายุเยอะใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ย เวลาเราก้มอะไรเนี่ย มันจะห้อยลงมา มันจะไม่ได้น่าดูนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาก็จะมีวิธี เขาก็จะมีก๊อบแก๊บอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เขาเรียกอะไรบางคนก็บอกว่าตีนตุ๊กแกนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ดิฉันชอบเรียกก๊อบแก๊บนะ เนี่ยสำหรับติดนะคะ มันก็ลักษณะก็เป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีทั้ง นี่ค่ะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะว่าเขาใส่ยังไงค่ะ นี่ค่ะ เขาจะใส่ได้สองแบบนะคะ เดี๋ยวจะใส่ในแบบที่หนึ่งให้ดูค่ะ นี่คือแบบที่หนึ่งนะคะ
ติดกิ๊บค่ะ นี่ในแบบที่หนึ่งนะคะ นี่ในแบบที่หนึ่งค่ะ มันก็จะรู้สึกตึงๆนะคะ นี่ค่ะ ตึงมากเลย ดูสิคะปากเจอ เหมือนเราไปฉีดริมฝีปากมาเลยค่ะ อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะคะ แต่เวลาที่เห็นเขาสาธิตในวิดีโอนะคะ แบบมันจะเรียบไปเลยค่ะ แบบมันสวยอะค่ะ แต่เวลาเรามาทำอะแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้คะ มันไม่เหมือนที่ <laughs> มันไม่เหมือนที่เขาแบบสาธิตในไอ้นี่เลยอะ หรือว่าทำไม่แน่น ถ้าแน่นมันก็อึดอัดค่ะ รู้สึกอึดอัดแล้วก็ปวดใบหน้านะคะ ถ้าแน่นไปอะ ถ้าหลวมไปมันก็ เป็น ห้อยๆอะค่ะ นี่ค่ะ นี่คือแบบที่หนึ่งนะคะ รู้สึกอึดอัดมากค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูในแบบที่สองนะคะ นี่คือในแบบที่สอง ทำไม่ให้หย่อนคล้อยนะคะ จะได้ตึงกระชับ แต่ไม่รู้มันจะตึงหรือจะกระชับไหม เพราะว่ามันหย่อนยานไปแล้วค่ะ ไม่รู้มันจะ ได้ผลมากน้อยแค่ไหน อันนี้คือแบบที่สอง ดิฉันคิดว่าแบบที่สองมันจะรู้สึกว่ามันจะแบบเรารู้สึกจะสบายกว่าค่ะ จะสบายกว่าในแบบที่หนึ่งนะ อันนี้คือในแบบที่สอง ปากเจอ <laughs> เหมือนไปฉีดริมฝีปากมาเลย <laughs> เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้คือในแบบที่สอง รู้สึกว่าจะใส่ง่ายกว่าในแบบที่หนึ่ง แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะ ได้ผลไหม เพราะว่า เราไม่ได้ใช้มาตั้งแต่ต้น ก็คือเรา มาใช้คิดที่จะใช้ตอน อายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผิวเราก็หย่อนยานแบบมันไม่ได้ตึงแล้วค่ะ มันก็ฟื้นฟูยากเนาะ แต่ก็จะลองดูค่ะว่ามันจะใช้ได้ผลหรือเปล่า ร้อน <laughs> ร้อนมาก โอเคค่ะ นี่ก็คือการสาธิต วิธี ผ้า กระชับใบหน้านะคะ เนี่ยค่ะ